ฮัลโหล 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 สวัสดีจ้า สาวจันเลิกงานแล้ว สาวจันทำงานพิซซ่าเด้อ จะไปซื้อไอ้นั่นไหม ดูดฝุ่นเมื่อวานซืนนี้ สายพาน เบลต์ของเครื่องดูดฝุ่นน่ะ ขาดแม่พี่น้อง แล้วบาดนี้บ่ฮู้ว่ามันขาด ดูดไป ไฟก็ช็อตอีกบาดทะเนี่ย ไปหาซื้อก่อน บ่แม่นแต่เครื่องดูดฝุ่นนะ ช็อตน่ะ เครื่องสตีมเมอร์ด้วย ที่สตีมเมอร์ก็คือที่ทำความสะอาดพรมน่ะ ก็ช็อตคือกัน ตกลงแล้วสาวจันจะซื้อเครื่องดูดฝุ่นอีกเครื่องหนึ่ง เครื่องสตีมเมอร์อีกเครื่องหนึ่ง เห็นบ่ อยากได้บ้านงามสวยๆ นั่น ไอ้เครื่องสตีมเมอร์ตีไป 200 เหรียญ 6,000 บาท ไอ้เครื่องดูดฝุ่นตีไปเอา 100 เหรียญก็พอ ตีไป 3,000 บาท ค่านั้นค่านี้อีก เกือบหมื่นกว่าบาท แต่ก็ต้องซื้อเนาะ แม่นบ่ ป๊าด กล้องสาวจันคือมัวแท้วะ มัวนะนี่ มัวไหม ให้เบิ่ง ให้เบิ่ง ให้ดู ให้ดู รถติดไฟแดง ถ้าบ่มีเบลต์ก็ต้องออนไลน์ล่ะพี่น้อง แต่มันต้องมีนะ บ่อยู่วอลมาร์ทก็อยู่ไสวะ อยู่โลส์ บ่อยู่โลส์ก็อยู่โฮมดีโป เดี๋ยวไฟแดงเสร็จแล้วเป็นไฟเขียว <laughs> เดี๋ยวสิกล้องหลังบาดเท่านี้นะ ตอนนี้ก็ไลฟ์ได้อยู่ เดี๋ยวนี้สาวจันไลฟ์ทั้งเฟซบุ๊ก ไลฟ์ทั้งติ๊กต็อก ไลฟ์ทั้งยูทูบ โอ้ย คนขยัน เงินสิเก็บไว้ไสสู <laughs> ก็แจกแล้วเนาะ หาแจกผู้นั้นผู้นี้เนาะ อยากแจกไผก็แจกแล้วเนาะ เออ ทำโตให้มันมีคุณค่าตั๋ว ตายไปเขาจั่งสิได้บ่ยุ่งยาก แม่นบ่ ถูกไหม โอเค ไฟเขียวแล้ว ไปเลย ไปต่อเฮา บ่กล้าบีบแตรดอกคนข้างหลังนั่น ตะกี้เขาแบบบีบแตรอยู่คันใหญ่ๆ เขาบีบไล่ อันคนที่บีบแตรนั่นเบิ่งง่ายๆพี่น้อง คนที่มีรถเล็กๆ แล้วก็หรูๆ เขาสิบีบแตรไล่ เป็นผู้น้อยแท้ๆก็สร้างว่าบีบแตรไล่เขาเนาะ บัดสาวจันเบรกจึกหนึ่งบัดสิหงายหลังได้นั่น รถสาวจันใหญ่กว่าเด้ หาว่าเด้ <laughs> เป็นคนนะเนี่ย เป็นคนเว้าม่วนซื่อดอกพี่น้อง บ่กล้าเฮ็ดไผ บ่กล้าด่าไผ ด่าลูกยังบ่กล้าด่าเลย ด่าตัวเองยังไม่กล้าด่าเลย ด่าหมายังบ่กล้าด่าเลยผู้นี้แหม รถติดไฟแดงอีกแล้ว กว่าสิถึงมัน เว้าไปน้ำลายไหลไฟดับ ว่างๆนะ ไผมีเงินนะมาอัดยูทูบตั๋ว ใช่ไหม บ่มีเงิน บ่มีเงิน แต่ก็ว่างเฉยทุกมื้อเนี่ย แค่พูดเฉยๆมันก็ได้ตังค์แล้ว ใจฮ้ายแท้วะ <laughs> เว้าให้ฟังซื่อดอก ผู้ลูกๆหลานๆเด็กน้อยนั่นนะ อยากมีเงินต้องทำยังไงควรฟัง อย่าทำตัวให้ว่างเสียประโยชน์ ทุกวันเนี่ยพูดก็ได้เงินแล้ว พูดในสิ่งที่ดีๆเด้อ อย่าสิด่าชาวบ้านเขาเด้ สาวจันสิบ่ยุยงให้ด่ากันแล้วได้ตังค์เด้อ บ่เด้อ บ่เอาเด้อ เออ ไม่ให้ทำอย่างนั้นนะลูกหลานนะ ให้พูดดีๆ พูดมีสาระ พูดให้มีอะไรให้แก่คนอื่นเป็นคติสอนใจบ้างนะ เพราะว่าเฮาได้เงินจากคนเบิ่งเด้ ได้เงินจาก FC เด้ เอาไปอีกก่อน ไปอีกก่อน แล้ว เออ <laughs> เออ ไฟเขียวแล้ว บ่แม่นว่าถึงสาวจันกับไฟแดงต่อได้บาดนี้ ช่วงนี้ช่วงเวลาคนเลิกงาน นักเรียนเลิกเรียน ช่วงหม่องนี่น่ะ ติดตลอดเลยหม่องนี่น่ะ ติดตลอดอีหลี เดี๋ยวแวะไปวอลมาร์ทก่อนเด้อ แล้วกะสิ ถ้าบ่มีอยู่วอลมาร์ทนะ กะสิไปหม่องอื่นแล้ว หม่องโล เอิ้นว่าโลส มันมีตัว S ข้างหลังนำ โลส Low แปลว่าต่ำ ต่ำแปลว่าราคาถูก เอ้ย เข้าไปเบิ่งมันบ่ได้ราคาบ่ถูกดอกแนวที่เฮาอยากได้น่ะ อยู่ไสมันก็บ่ถูกดอก ไผก็อยากได้เงินทั้งนั้นแหละ ราคาถูกมันก็ใช้ไม่ดี พี่น้องเอ้ย ก็สมบาทสมเหตุผลแน่ อยากได้ดีๆ ก็ต้องแบบ ของก็ต้องแพงๆ แน่ตั๊ว ใช่ไหม เลี้ยวบัดนี้ เลี้ยวขวา เดี๋ยวสิพาไป บัดนี้ เขาว่ามาเขาเปิดเพลงอีกเด้บัดนี้เด้อ เข้าห้างนี่เขาเปิดเพลงอีกแล้ว บัดนี้เขาก็อัดบ่ได้เด้ มันจะเป็น copyright ย่างเอาก็ได้ดอก บ่ต้องไปแซงเขา สาวจันบ่มักจอดรถที่มันใกล้ๆ กันเด้ ถึงแล้วบาดนี้ จอดรถดีๆ ก่อน ปิดปากให้มันสนิท <laughs> ปิดปากให้สนิทซะก่อน ตัว นะ ไป เดี๋ยวสาวจันพาไป พาไป พาไป เช็คหลังกล้องให้มันดีๆ นะ พาไปเบิ่งว่า เอ้ย อย่าหันมาไกลหน้ากับเจ้าของหลาย เบิ่งเทิงฟ้าเนี่ยเป็นหยัง ใช่ไหม ไป นี่แหละหม่องสาวจันช้อปปิ้ง โอ้ย พ่อเฒ่า จอดรถ เป็นหยัง โอ้ ตาย้านเนาะ โอเค ไป ถ้ามีเพลง เออ ถ้ามีเพลงก็สิจบละ จะไล่ต่อ พวกอเมริกามันขายออนไลน์เด้ เอาจากหม่องนี้ขายใส่หม่องนี้ เอาจากหม่องนี้ขายใส่หม่องนี้นะ สุดยอด สมัยนี้หาเงินง่ายคือหยัง โอ้ย เกิบ จะได้ซื้อเกิบมาอีกแล้วเนาะบาดนี้ มันยืนหลายก็เจ็บขา นั่นแหละเด้อพี่น้อง อย่าอยู่ว่างๆ นะ บ่เอาอันนั้นไปดอก เออ ดี มื้อนี้บ่มีเพลงว่ะ อีก 2 นาที อีก 2 นาที เออ อย่าว่าเถาะ มีอีหลีเด้อเพลง ต้องเว้าดังกว่าเพลง ต้องพูดดังๆ กว่าเพลง ไปเบิ่งก่อน เออ ต้องเว้าดังๆ กว่าเพลง หาหมู่พวกก่อน หมู่พวกไปทางใด นี่แหละหม่องสาวจันช้อปปิ้ง เออ ต้องเว้าเสียงดังๆ กว่าเพลง สาวจันเฮ็ดงานอยู่นี่แหละแต่กี้น่ะ เฮ็ดงานอยู่นี่แต่กี้น่ะ หา หมู่สาวจันเฮ็ดแถวนี้ละงาน เออ เออ บ่เห็นมัน ก็อย่าเถาะ ไปย่างต่อไป เว้าให้เสียงดังกว่าเพลงก่อน เว้าให้เสียงดังกว่าเพลงก่อน เอ้ย ฟ้าวๆ ไป เออ อ่าฮะ ผ้าห่มเขาลดราคานี่ 17 เหรียญ หม่องนี้เขาลดราคา โอ้ย สีแดงบ่เอา บ่มักสีแดง บ่มักสีแดง เออ ไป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  พอเสียงดัง อ้าย ตรงลำโพง ย่านอันมีเพลงติดลิขสิทธิ์แหม เออ ไปบ่ถูกทางอีก ไปทางใด ไปทางใด